กราบสวัสดีครับ หลานๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกับ ลุงจอห์นชาวไร่ กันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้ลุงจอห์น จะพาไปดูอะไรก็ ลุงจอห์นจะตั้งชื่อคลิปอยู่แล้วแหละ คงไม่ต้องมาลุ้นเล้นอะไรกันหรอกเนาะผมว่า ไปเดี๋ยวลุงจะพาไปดูครับผม นี่ลุงจอห์น นี่ครับผม วันนี้ลุงจอห์นจะมา ทำคลิปเอ้าทำไมลุงจอห์นมีรถสองอ๋อ ลุงจอห์นจะพามาทำคลิป ขี้วัว เอาไปทำอะไรได้ ตอนนี้ลุงจอห์นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าลุงจอห์นมีขี้วัวหรือยัง ขออนุญาตอนุตโรขับรถไปดูขี้วัวก่อนว่ามีหรือยัง ฟึบไม่มีสักก้อน ขี้วัวน่าจะต้องให้ฟางอัดมันกินนะครับหลานๆทุกคนเนี่ยฟางข้าวเนี่ยให้มันกินนะครับ มันถึงจะ มีขี้มาให้เรานะครับผม แล้วก็ทำยังไงขี้วัวถึงจะมีขี้ เราให้มันกินหญ้าแล้วมันก็ยังไม่มีขี้ให้เรา เราก็ต้องให้มันกินฟางนะครับหลานๆนี่ กินฟางพวกที่เราเก็บเกี่ยวข้าวไปนี่แหละครับผม เพราะว่าถ้าวัวมันกินฟางปั๊บ มันจะเกิดขี้ขึ้นมา พอมีขี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น มีขี้แล้วเราก็สามารถเอาขี้มาทำปุ๋ยได้นะครับผม ขี้วัวมีประโยชน์อย่างไร ก็สามารถทำปุ๋ยได้ที่โรงปุ๋ยหมักนะครับผมนี่โรงปุ๋ยหมักมันจะรับหญ้าแห้งด้วยนะครับ เราจะเอาไปให้ เอาหญ้าแห้งไปใส่ที่โรงปุ๋ยหมักก็ได้นะครับผมแล้วมันจะมีปุ๋ยหมักมาให้เรา เป็นเชื้อเพลิงชีวภาพ เราสามารถนำ หญ้าแห้งพวกนี้ไปขายได้ เนี่ยหญ้าแห้งที่ ลุงจรกำลังเก็บอยู่เนี่ย มันสามารถนำไปขายได้ แล้วเราก็สามารถนำมาให้วัวได้ด้วยนะครับผม แต่นำมาถ้าสมมติเอาหญ้าแห้งมาให้วัว ประโยชน์ของหญ้าแห้งที่ให้วัวก็คือวัวจะมีขี้ เราก็นำขี้วัวนะมาใส่ต้นข้าวของเรา ได้นะครับผม หรือว่าเราจะเอาหญ้าแห้งไปขาย เราก็ได้ปุ๋ย ก็เชงมาเหมือนกันนะครับผม นี่คือประโยชน์ของ ขี้ประโยชน์ของหญ้าแห้งนะครับผมที่จะไปทำประโยชน์อะไรได้ต่อ แล้วก็ขี้วัวมีประโยชน์อะไรได้ต่อนั่นแหละครับผม นี่คือประโยชน์ของขี้วัวนะครับผม วันนี้ลุงจรก็เลยจะพามา เอาหญ้าแห้งไปให้วัว โดยลุงจรให้คนขับรถของลุงจรขับเอง รถลุงจรโคตรสกปรกเลยครับผมดูดิ ไฟหน้าจนจะไม่เห็นทางแล้ว แล้วเสร็จงานนี้ลุงจรจะเอารถไปล้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวลุงจรเอาคันนี้ไปล้างก่อนแล้วกัน ไป ล้างพร้อมกับเติมน้ำมันด้วย ดูดิโคตรสกปรกนะครับผมรถลุงจร อันนี้ก็เอาไปล้างด้วยอีกคันนึง อันนี้ลุงจรจะสั่งล้างรถทั้งหมดเลยนะครับผม ไปล้าง อันนี้ก็ให้มันเก็บหญ้าก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปล้างทีหลัง เนาะ เก็บฟางแห้งไม่ใช่หญ้าหรอกเก็บฟางแห้ง ตอนนี้รถลุงจรมันก็ กำลังขับตามกันไปนะครับดู นู้นรถเกี่ยวก็กำลังนี่ รถเกี่ยวข้าวกำลังขับตามรถ แทรกเตอร์นะครับผมรถเกี่ยวข้าวแม่งโคตรช้าเลยนะครับผม อันนี้ก็ทำการเก็บ ฟางข้าวนะครับผม พูดง่ายๆเราจะมาเก็บฟางข้าวไปทำประโยชน์อะไรนะครับผม EP นี้ง่ายๆเลย เดี๋ยว EP หน้าอาจจะ ทำงานเก็บเงินซื้อรถนะครับผม ซื้อรถไอ้ รถอะไรวะรถเก็บขี้วัวนะครับผมนี่เดี๋ยวเปิดให้ดู ไหนวะ รถเก็บขี้วัวเหรอเอ้า ทำไมไม่มีรถเก็บขี้วัวครับทุกคน เอ้า ไหนวะรถเก็บขี้วัวหายไปไหนอะ เอ้า รถเก็บขี้วัว เอ้า อ๋อนี่ไง นี่นะครับผมเป็นรถเก็บขี้วัวครับผม ก็ราคาไม่แพงหรอกก็พอใช้ได้อยู่ ไอ้นี่มันขับหลบแบบนี้สิอย่าให้ต้องสอนอย่าให้ต้องสอน อย่าให้ต้องสอนหลายครั้งว้าว รถไถคันนี้ล้างเสร็จแล้วนะครับผมมาเยี่ยมเลยโอ้แน่นอนเว้ย เดี๋ยวเอามันให้มันเอานมวัวไปขายก่อนนะครับผม อยู่ว่างๆมีประโยชน์อะไรก็หัดทำงานซะบ้าง นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับทุกคนที่กดติดตามนะครับตอนนี้ยอด ซับลุงจอนก็ขึ้นน้อยมาก น้อยกระจึงเดียวนะครับผมก็ พยายามอยากให้คนมากดติดตามลุงจอนเยอะๆนะครับผมลุงจอนจะได้ มีตังค์ไป ซื้อเกมอื่นเล่นนะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาดูนะครับผมว่า อะไรเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าอะไร EP หน้าเราจะมาดูนะครับผมว่าผมจะ ซื้อรถเก็บขี้วัวมาแล้วจะเอาไปทำอะไรนะทำประโยชน์อะไรเอามาใส่ปุ๋ยข้าวไงครับทุกคน <laughs> ก็ EP นี้ก็ ง่ายๆครับผมเก็บฟาง ไม่ต้องเก็บฟางไปให้วัวนะครับผมเก็บฟางแห้งไปให้วัว เลี้ยวพ้นไหมนะมึงเลี้ยวพ้นไหมนะโอ้เลี้ยวพ้นอยู่ นะครับผมก็ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับดูแลสุขภาพเลยครับผม ใครได้ยินเสียงฝนไหมเสียงฝนที่ห้องลุงจร ตกแล้วนะครับผมตอนนี้ ก็น่าท่าทางน่าจะตกแรงนะครับผม <laughs> โอเคก็ตอนนี้รถเก็บฟางใกล้จะเสร็จแล้ว โอเคแล้วลุงจอนขับรถเกี่ยวมาจอดไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเตรียมไว้เลยนะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับลุงจอห์นชาวไร่ด้วยนะครับผม อีกแค่แถวเดียวก็จะเสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้เรามีฟางอยู่ประมาณ 31% นะครับผม โอเค ไม่รู้ว่าเสียงฝนมันจะเข้าไหมนะลุงจอนก็จะพูดแข่งฝนนะครับผม โอเคนะก็ EP นี้ก็ง่ายๆแล้วกัน เก็บฟางข้าวครับผม ไป เดี๋ยวลุงจอนเอาไปให้วัวก่อนนะครับผม เดี๋ยว EP หน้าเรามาเจอกันนะครับผมว่า ถ้ามันมีขี้วัวแล้วลุงจอนจะเอาขี้วัวไปทำอะไรนะครับผม EP นี้ก็ไม่มีอะไรครับก็มีประมาณนี้แหละ นะครับผม หลายคนบอกอยากให้เล่นยาวๆครับลุงจอนก็อยากจะเล่นยาวอยู่นะครับโอ้ มันบอกว่ามึงมาจอดผิดที่แล้วไอ้กวักมึงต้องไปจอดตรงหน้าฟาร์ม โอเค อันนี้เราก็ให้ฟางไปกับ เจ้าวัวน้อยแล้วนะครับผมไป โอเค เดี๋ยวเราจะส่งรถคันนี้ไปล้างด้วยนะครับผม มันจะได้สะอาดสะอ้าน โอเค EP นี้ลุงจอนก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชม สำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรครับมีเพียงแค่นี้แล้วก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมเอ้ามึงไม่รู้มึงหลบมาทางในการหาสแต็กยังวะ โอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับลุงจอน Channel นะครับผม แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับผมสวัสดีครับผม